พื้นที่ด้านทิศเหนือและทิศตะวันตกของประเทศ มีแนวชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านคือลาวและพม่า มีลักษณะเป็นป่าภูเขาที่ห่างไกลและยากลำบาก แต่มีความสำคัญยิ่ง ด้วยเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารมากมาย และถิ่นกำเนิดของทรัพยากรสัตว์และพืชหายากจำนวนมาก ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา แบ่งเป็นเผ่าต่างๆได้ 11 เผ่า อาศัยอยู่ใน 20 จังหวัด นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงจัดตั้งโครงการหลวงเมื่อพุทธศักราช 2512 เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตชาวไทยภูเขา ให้หยุดยั้งการรุกป่าทำไร่เลื่อนลอย และเปลี่ยนการปลูกพืชเสพติดมาเป็นปลูกพืชเมืองหนาว จนบังเกิดผลสำฤทธิ์อย่างดียิ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขา เพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยตามพรมแดนของประเทศ ได้พระราชทานหลักการสำคัญกล่าวคือ ให้ชาวไทยภูเขาสามารถดำรงชีวิตตามวัฒนธรรมประเพณี อยู่ในถิ่นฐานเดิม โดยไม่บุกรุกทำลายป่า พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกความรักชาติและความเป็นไทย เพื่อให้มีส่วนร่วมในการรักษาป่า และทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม จนถึงช่วยหน่วยราชการรักษาความมั่นคง และสกัดกั้นปัญหายาเสพติด พระราชกรณียกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขา เพื่อสร้างความมั่นคงในรูปแบบต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง พื้นที่ดอยยาว ดอยผาหมุน ดอยผาจิ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและพะเยา ในพุทธศักราช 2542 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีพระราชดำริให้จัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดน โดยดำเนินตามแนวพระราชดำริการสร้างความมั่นคงพื้นที่ชายแดน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันกลุ่มหมู่บ้านยามชายแดนได้เป็นกำลังสำคัญช่วยเหลือปฏิบัติการรักษาความมั่นคงกระจายตามแนวพรมแดน พร้อมทั้งร่วมกันดูแลรักษาป่าและทรัพยากรธรรมชาติ จนถึงสอดส่องป้องกันการลำเลียงยาเสพติดผ่านประเทศ
ยาเสพติดตอนนี้เข้าทุกทางสู่ประเทศไทย ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องร่วมกันต่อสู้ด้วยจิตสำนึก ด้วยเหตุด้วยผล
พระราชกรณียกิจด้านรักษาความมั่นคงแนวชายแดน ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทำหน้าที่เป็นประดุจการสร้างรั้วบ้านที่แข็งแรง เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ และประชาชนชาวไทย